ครับอันนี้เราก็ ไหว้เจ้าที่เจ้าอย่างนะครับเนาะเจ้าของป่าเจ้าของห้วยเจ้าของหนองนะครับเนาะเป็นประเพณีของไทยบ้าน
ไปใส่ไปสองคน
บ้านของเรานะครับเนาะที่ปฏิบัติกันมาในการหาปลาครับผม
ไปอย่ามือ
มา
ไปได้
พี่น้องถึงแล้วเฮ็ดอะไร
ไปไปลงขันจะไปเรือฮะ
นี่ไม่ต้องมีก็ได้ไม่ต้องล้าง
ฮะ
หาแก้วว่าลงเลยหานี่มัน
ก็ได้
โอ
ย่างได้อยู่
้
นี่ยังไม่ต้องล้างได้เขาเจ้าก็ได้
ครับผม
แก้วเอายามาสูบในด้วยจะส่ง
ไปพี่น้อง
ว่างอะไร ห่วยพาไปเฮ็ดนะจะพากันมาสูบ
บ่มาโลด
ไปเฮ็ดซะก่อน
เฮ้ยมันต้องคาบยา
โอ้ย
หอมมาละเม
โอ้ยมันลีลา
อ๋ อ
ป้าเจ้าถิ่น
ลีลาเฮ้ กูไม่หนีกูมันสูบยาก้นกวางมา3-4 เดือน กูบ่พอ
เดี๋ยวมางวดหน้าเอาละยาเหล้ามาฝากครับ
กาตอนนั้นเราฟังว่า
เนี่ยบอกว่ามันนอนเปลี่ยนบรรยากาศ
<laughs> นี่ครับ
ไปนัดไปนะ
ไปส่องตะอู่ก็ไม่ได้นี่แล้วส่องนี่ดีของเขาส่องนี่เปิดนี่ก็เวียนเลย
<laughs> แม่น
เปิดได้
มีแต่ผู้สาวนะจีบนู้นนี่ไอ้จีบนู้นนี่ไอ้
นี่ครับพี่น้อง
เอาละ
เอาหนูแน่เอาหนูแน่บ่ นี่ครับไต่มาสีแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวมันตอนน้อย
โอ้โห นี่ต้นน้อยครับ
ออกว่าอีก
มาดูครับมันประมาณ
มันต้องน้ำลงกว่านี้มันยังสิเดี๋ยว ไอ้นี่มันว่าใครได้ปลาหลาย
บ่อยเขาไปอันนี้เปิดเพื่อน ผมนะ
สั่งเปิดเครื่องแล้วบ่
งานอยู่ขี่ไปจะข้าวแล้วเด้อบัดนี้
มันต้องน้ำเหลือหน่อยกว่านี้
อ๋ออีก 3 2นะครับว่าซั่น
อืม เนาะ
เปิดให้แนวสิ
โอ้
เออลองอีเนี่ยว่าน้ำมันลงป้ามันจะสิลงนะ
แม่นครับ
เจ้ ถุงกับอันนั้นสอบเหรอ
ก็คือไม่เอาหน่อยแม่ปล่อยมันลงหน่อยแม่นะฮะ
วันนี้มีแตะปลาโดดได้ป่ะ
ปล่อยบ่ได้เลยมันสิโดดที่มัน
โดดออกเลยคำว่าดึงไว้
มันบ่โดดออกขึ้นสูงกว่านั้นฮะ
บ้า
มึงสิปล่อยลงใส่ละมันจะสิปลาไหลลูก
เอากูเป็นนายกใหม่ไปมันจะไปสั่ง นี่นะมันให้ยงใหม่นี่ไปสอนมันไก่มันไม่ยังหนอกปล่อยขึ้นขึ้นไปกระสอบมา
เบียร์ไปกันเลยเดี๋ยวไปกินแล้ว
เรื่อง
เรื่องมัน
เดี๋ยวผมขึ้นไปเอา
เฮ้ยปลา โดดแล้ว
เดี๋ยวผมขึ้นไปเอา
นอกจากปลาบึก ปลาบึกมันกระโดด
เอาไม่เอาห้าม
เดี๋ยวพี่น้องเอากระสอบมาใส่ปลาก่อน ครับผม
ได้ไหมนุ้ยนุ้ยได้ไหม
โอ้ไปจำใหม่หมดไรไปก่อน แล้วปลาอยู่เนี่ย
อุ้ย
ไป
นี่ว่าล่ะแก้ว
จักเล็กกูจะหูนี่มึงวะ
ไม่ยอมแก้วมาว่า
คือบัวเฮ้อโอ้โห
แก้วมานี่ดี
พอกระสูบ โอ้ยอย่าพอเบ็ดมึงได้บ้านนี้เนาะโอ้ยคือฮอตเบ็ดเด้
วันที่2นาฬิกา2ตัวแล้วไปดู มันสิโดดนาฬิกาซับสองลัด
โอ้
อยู่เฉย
อยู่เสือเลย
ว่าอย่าเร็วเลยนะบักกันนี่
สูบยาก่อน
เดี๋ยวปากนี่ลากครับเว้ย
กูบอกว่าขึ้นไปจะค่อยสูบกับว่าเชื่อกู
นี่ครับโต้งน้อยครับโต้งน้อยพี่น้อง
มาสองคนก็เราหมู่บ้าน เราอยู่ข้างหลังหมดแล้ว
ตรงน้อยตรงน้อย
เอาทิมใส่เรือไว้ไหมมาคำ
โอ้
ตอนนี้มันตรงหน่อยว่าต้องขึ้นเรือ
ฟันปากสองมันฟันปากสองมัน
ครับโอ้บาสูดลุงนี่
เอาเท่เดียวอยู่
ตักเดียวใส่สอบเลย
โอ้ย
โอ้ กระสูบครับกระสูบกระสูบ
ปล่อยไว้อีกนั่น
ลำน้ำมูล
เฮ็ดพี่สังกันนะ มึงเฮ็ดพี่สังกันนะ
บอกอยู่ใส่ไปอยู่สกุล
นะครับ
ว่าน่ะพอเราไปงานอยู่
ใส่
แล้วก็อยู่บ้านเมียเขา
มีบ้านอยู่ดอก อยู่น้ำวัดน้ำว่าไป
จักยังว่าผมก็ยังบ่จัก
พอไปงานอยู่อันนี้ชลบุรีหน้ากล่องมันเงินสกุลเหมือนกันนะ บอก
เซียนสนุกได้นี่
ว่าโอ้แทงสู่ไฟบ่ได้ดอก
เฮ้ย
แถว
กูอยากพอเด้เสียสนุก
เขาย่านเขาย่านเท่าไหร่นี่ครับ
โอ้ย
ผมมันสู้เพิ่นบ่ได้
นี่แล้วไปพอตั้งแต่
กินเงินผมตลอด
ไปพอแต่เด็กหน่อย
กูอยากเจออยู่
แตงเราไม่ยอม แตงเราไม่ยอมขาย
เสี้ยนเหล็กเสี้ยนหนมบ่อยกูอยากเจอหมดล่ะ
ไอ้แตงเราไม่ยอมขายตัวสุดให้จะมีเงินดีกี่
<laughs> โอ้สูบครับ
เสี้ยนเหล็ก
ยังออกโตยังมันมือกันแล้วข่อยก็ได้
โอ้เสี้ยนเหล็กเสี้ยนหนมนั่นมาโลด
2 โลแล้วครับพี่น้อง
กูต่อแต้มให้กูต่อให้เวลาเยี่ยวนี่ฮะ
กระสูบกระสูบกระสูบ
กูอยากพอคือกันละ
เออ
ต้องโตไล่เลี่เท่านั้นเด้อ
เออ สั่งใหม่ 40,000
ว่าดีว่าแจ้ง
ตัวหน่อย 40,000
อยู่บ้านเมียกูมีหอโต๊ะคนนึง
มึงมีเมียอยู่บ่
เนี่ยหัวหน้า
ตัวนี้
เลิกหมดแล้ว
2 โลได้ครับตัวนี้
เลิกหมดแล้ว กูอยู่ผู้เดียวละสมุน อิสระ เป็นคนโสดชัวร์ ไป
เดี๋ยวหามเดี๋ยว
เที่ยวนะจ๊ะกี้
ครับเทคนิคครับผมเทคนิคการ
จ๊ะกี้
กู้ตรง โดยช่างป๊อก
อยู่ศรีสะเกษเขาเอื้นต้อนมัน
เอิ้นต้อน อยู่สกลเขาเอิ้นตรงครับ อ๋ออาศัยป่ากลับมาทางนี้เนาะ
มันเอาไม้มาถิ่มใส่ทางนี้นี่แล้ว
ป่านี่
ปลาสิลงน้ำมูลมาสิน้ำมูลไทยน้ำมูลเขาบ่น้ำมูล
แก้ว ปลานั่นแถวบ้านมึงหลายบ่
ปลาอย่าง
ปลากินไม่ได้นะ อยู่นี่คือหลายเถอะวะ
โอ้ยนี่
ปลายังเขากินบ่ได้ปลาเป้าวะ
ใส่ได้เจ้า
ฮะ
ปลายังครับกินบ่ได้
เดี๋ยวนี้ที่ตายอ่างลางอีกตัวละ2 โล 3 โล
ป้งไว้
ว้าย
ก็คือประสูตรนี่แหละ จะงามไหม
มันคือไปยี่สบมันคือโต้คือไปยี่สบ
กินบ่ได้บ่ครับ
มันเมา
กินได้คือ
กินได้
ว้าย
กัน
อยู่แต่กินเรารักษาเจ้าของนะ
เฮ้ บ่ผมบ่รู้ได้นี่ผมก็
แซ่บ มันเป็นปลาแซ่บอยู่
โอ้แต่
แต่ว่ามันหนังคือผู้หญิงละอันตราย
ปัญหาเมนูเห็ดจิตวะ
โอ้ โอ้
จังสิจังก้อยจังสิสร้างอย่างพุ่นน่ะ สิลองเฮ็ดเบิ่งพุ่นน่ะ
ว่าอยู่แถวสกลผมยันบ่เรืออยู่มันอึด
เอ้ยเอาไปโลด
เนาะกระปอก
มีคือมือนะตัวละ 2-3 โล
นี่ครับเอาหินท่วงครับพี่น้องหินท่วงตรง ตอน เอาใบไม้ปก
เดี๋ยวนี้ไปหาจะได้ขึ้นไป
บ่ว่ามันโดด
เออนั่นละเฮ็ดตัวไว้นั่นละถึงแล้ว ตัวนี้มันตื่น
ไอ้สูตรใหม่มาเรื่อยๆนั่น
มันตื่นมากแก้ว
เรียบร้อยครับ
นาย
โต่งเล็กของเรา
บ่มันโดดไปเพิ่นคันโตมันโดดไปมันไปหันเลยนะ
ได้กระสูบโตละ
โดดแล้วมึงนอน
ตัวมันโดด
ประมาณ ตัวละ2 โลครับ
พอลุงมาสุดเลยลุง เสือ เดี๋ยวลงไปมามัน จมลงไปมัน